ลีว แม้ว่าอเล็กซานโดร เผยว่าใกล้คืนสนามแล้วหลังหายเจ็บขา กระนั้นเกมนี้คาดว่ายังเร็วเกินไปสำหรับปราการหลังชาวบราซิเลียน ขณะที่อุสมานตูเร่ชวดลงสนามเนื่องจากเจ็บเอ็นไขว้หน้า มาร์คออเล่คายราสนายทวารสำรอง ข้อศอก และอายุบ บูอัดดี้กองกลางติดโทษแบน เกมที่แล้ว ฮามซาอีกามาเน่ทำประตูโทนช่วยให้ทีมเก็บ สาม แต้มสำคัญ แม้ตัวผู้เล่นน้อยกว่า ขณะที่เบอร์เคอร์เออร์เซอร์เซฟ หก ครั้ง และเก็บคลีนชีทที่ สี่ ในลีกฤดูกาลนี้ มาร์เซย แนวรับคาดว่าจะขาด มิเชล มูริโย และอาเมด ตราโอเร่ จากปัญหาเจ็บขา ขณะที่ฟาคุนโด เมดินายังอยู่ระหว่างรักษาตัวจากปัญหาเจ็บข้อเท้า ส่วนอามีนชูรี กองหน้ายังไม่แน่ว่าจะลงสนามได้หรือไม่จากปัญหาเจ็บแผ่นหลัง เสาร์ที่แล้ว อีกอร์ไปเซา กับปีแอร์เอเมริก โอบาเมยอง ต่างทำประตูให้ทีมได้ทั้งคู่ พร้อมลงล่าตะข่ายตามปกติ